สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่ในเองนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันใน ID หลักนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เรามาหลอมกบพรสวรรค์กันดีกว่านะครับผมนะเป็นการหลอมตัวแรกของผมเลยนะครับทั้งหมดทุก ID ที่มีอยู่เนี่ยนะครับก็มี ID หลัก ID เรียวนะครับที่เติม Ranger Pass เอาไว้เนาะแล้วก็สามารถหลอมได้แล้วนะครับผมตัวแรกนะครับถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็จะหลอมได้เดือนนี้นะครับตัวแรกนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับที่รับจากพาสเนี่ยก็ต้องรอไปอีกกี่เดือนนะ อีก4หรือ5-6 เดือนไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันใช้ทั้งหมด10 อันนะครับมันใช้เวลานานเหมือนกันในการเก็บนั่นเองนะครับเกมยังไม่ได้มีช่องทางในการสะสมนะครับชิ้นส่วนพรสวรรค์จากตรงไหนเลยแล้วก็ไม่สามารถเปิดหาได้นะเวลานี้นะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะอัปเดตให้แบบหาง่ายกว่านี้ไหมไม่งั้นเนี่ยเราต้องแบบโอ้โหอดทนกันพอสมควรแล้วเนาะ4 เดือนได้ตัวนึงสำหรับสายเติมเนี่ยก็ถือว่าอดทนกันพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้มาดูในทางฝั่งของห้องทดลองเลยครับมันมีเรื่องของการหลอมรอเราอยู่นั่นเองนะครับผมนะนี่เลย อ่ะกบพรสวรรค์ครับโอกาสของการได้เบิ้ลนะครับนะก็แค่อยู่ที่ 5% นะครับสูงสุดอยู่แค่นี้นะครับก็อยู่เท่านี้มาตลอดนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับนะก็อยู่แค่ 5% นะครับนานๆทีคือแบบ นานจริงๆนะแบบนานๆทีเขาถึงจะมี ให้เราแบบเบิ้ลได้ทีหนึ่งอะไรเงี้ยนานๆทีจริงๆครับส่วนใหญ่ผมก็ประมาณถ้าโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ3 เดือนไหม3 เดือนอาจจะได้เบิ้ลทีหนึ่งนะครับไม่กบ hyper ก็กบ ultra ประมาณใน 3-4 เดือนเนี่ยได้เบิ้ลตัวหนึ่งประมาณนี้เนาะก็ค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับส่วน จะมาหวังกับกบพรในการหลอมเนี่ยนะครับแล้วได้เบิ้ลเนี่ยผมว่าน่าจะหวังยากนะครับผมนะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ฮะได้ หลอมนะครับแล้วได้ตัวซ้ำเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่านะได้โบนัสการหลอมไหมนะครับอยากจะรู้ว่าในคอมเมนต์เราที่มาดูในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมนะมีใครได้โบนัสการหลอมบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวแบบมาลองเช็คกันดูว่าเฮ้ย ได้กันเยอะแค่ไหนนะครับหรือแบบไม่มีเลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมารออ่านคอมเมนต์กันนะครับผมนะทีนี้ ID หลักครับของเรามากบพรสวรรค์9ดาวครับ มีรายละเอียดไหมอ่ะนะครับเวลาที่เราเอาไปบวก Ranger นะครับผมนะแนะนำ ให้ไปเลือกตัวละครที่มันเก่ง <laughs> แล้วก็มันใช้ได้นานจริงๆเนาะถ้าไปบวกซีซัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียดายเอาเพราะว่ากบมันหายากนะครับเวลาเราเอาไปบวกเนี่ยนะครับเราสามารถเอาไปบวกได้กับ Ranger ที่มีพรสวรรค์เท่านั้นนะครับก็คือ Ranger ยุคใหม่ๆเท่านั้นเนาะตัวละครที่ไม่มีพรสวรรค์อยู่นะครับผมนะก็ไม่สามารถเอาไปปลดล็อกได้นะครับนะแต่ว่ามันสามารถบวกได้นะครับเนาะถ้าเราเอาไปบวกกับ Ranger ที่มีพรสวรรค์เนี่ยก็จะปลดพรสวรรค์1ขั้นต่อเรียวดาด1ตัวนะครับแล้วก็ได้ไอตัว P100 ด้วยบวก1ประมาณนี้นะครับผมนะสามารถใส่ให้กับ Ranger ได้ทุกดาวเลยไม่ว่าจะเป็น8ดาว8ดาว Ultra 8ดาว Hyper 9ดาวสามารถปลดพรที่ร่างไหนก็ได้นะครับผมนะเป็นแบบกบที่มันเหมือนกบเขียวอ่ะนั่นมันเหมือนกบเขียวเรียวนาดที่เป็นกบเขียวเนาะแล้วก็มาแบบเพิ่มพรให้กับเพิ่ม P ให้ประมาณเนี้ยนะครับเนาะกบเขียวก็สามารถบวกได้กับทุกตัวทุกร่างเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ เอาล่ะช่วงเวลาลุ้นครับถ้าได้โบนัสนี่คือแบบฮือฮาปาร์ตี้มากนะบอกเลย <laughs> มีเฮครับแต่ไม่รู้ว่าจะเฮไหม อ่ะหลอมตัวแรกไปก่อนนะ นี่นะครับถ้าโบนัสขึ้นนี่คือแบบผมว่า dislike คลิปนี้นี่คือบรรลัยมากอะ โอเคเงียบ <laughs> อ่ะมาแล้วนะครับกดพรสวรรค์ได้ตัวเดียว ตามนี้ล็อกไว้ก่อนเลยนะครับนะของหายากมากๆนะครับนะ สามารถเอาไปบวกได้นะครับกับ Ranger ที่ยังไม่มีพรสวรรค์นะครับซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยเลือกแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนนะครับผมนะเพราะว่าตัวละครผมก็มันไม่ได้สุดมากนะครับถ้าผมจะปลดพรเนี่ยก็คงจะเป็นแบบตัวละครที่อาจจะชอบหรือเป็นประโยชน์ต่อทีมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น เดนจิก็ได้อะ อาจจะเป็นเดนจิก็ได้นะครับมันจะได้ถึกขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเอ๊ะแต่ว่า เกาะเลือดมันโดนเจาะโล่ barrier ของกระปะเจาะได้นี่ เพราะฉะนั้น เดนจิก็อาจจะ เอ๊ะเดี๋ยวนะแต่ถ้าเดนจิได้ buff ของโสมนะครับโสมมันก็จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นได้ด้วยนี่หว่า หรืออาจจะเป็นบวกให้กับปะก็ได้ครับตอนนี้บวกได้เลยเพราะว่าพรกบพรเนี่ย มันสามารถจะบวกร่างไหนก็ได้นะครับเนาะเราอาจจะเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้เอาตัวนี้เลยก็ได้มั้ง นะแต่เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกันนะครับเผื่อแบบเก็บเอาไว้ collabo เดือนหน้าอะไรเงี้ยเผื่อแบบ collabo เดือนหน้ามันเก่งเลยเราจะได้แบบไปปลดพรทันในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมนะทีนี้ไปเล่น PVP กันดีกว่านะครับนะช่วงนี้หมุนเวียนธาตุมืดกับธาตุไฟนะครับก็แผนที่ค่อนข้างแคบมากนะครับเราก็จะเห็นมีคนเอาตัวละครที่เป็นตัววิ่งยัดบ้านนะครับกลับมาใช้นะเห็นไหมยมทูตครับกับ นี่เลยนะครับยมโตะเนาะยมทูตใส่วิ่งเร็วไปเนี่ย อย่าลืมว่าใส่เกียร์ปกติใส่เกียร์ปกตินะครับเราจะเห็นว่าเริ่มมี meta วิ่งยัดบ้านนะครับเข้ามาเบียดเยอะแล้วนะครับนะหลังจากที่แบบ meta วิ่งยัดบ้านเนี่ยมันหายไปพักนึงนะครับนะหลังจากแบบช่วง หลังๆบอสมืดมาไม่นานเนี่ย พวก meta ยัดบ้านเนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะว่า เราโดนสวนได้ง่ายมากคือแบบเราไปตีอยู่หน้าบ้านเขาเนี่ยเข้าสวนกลับมาได้แบบดันกลับมาได้เฉยเลยงงๆอะไรเงี้ยนะครับเนาะนี่เลยเห็นไหมนาฬิกาปลุกก็กลับมาแล้วนะครับหลายๆตัวก็เริ่มกลับมาแล้ว ยิ่งเนี่ย combo กับกระปะด้วยครับก็คือ วิ่งดันเสร็จปั๊บให้กระปะตีสเปซตีป้อมอะไรเงี้ยนะครับเกมมันจบเร็วมากครับตอนนี้ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักตาสองตาแล้วกันนะครับนะ ทีมนี้ดูวิ่งไม่ค่อยเร็วเนาะลองดูก่อน ทีมนี้ดูวิ่งไม่ค่อยเร็ว ชึบโอเค ไม่รู้นะว่า วิ่งไม่ค่อยเร็วนี่จริงก็เปล่า ไอ้คำว่าวิ่งไม่ค่อยเร็วเนี่ยบางทีบอทมันคือแบบเอาเรื่องไง บางทีบอทมันเอาเรื่องนี่ก็แบบวิ่งทะลุโอ้โหทำไมแรงจังเลยอะ อะไรกันนี่ ก็ยังปล่อยไม่ทันบอทนะจริงๆ <laughs> น่าจะแพ้ไปฮะปล่อยไม่ทันบอทจริงนะบอทมันแบบโหบอทมันโหดอะโหดมาก เรียบร้อยอะโดนร้อนสกัดดาวรุ่งไป โอ้โหทำไม damage เยอะขนาดนี้ โอ้โหป้อมแตกไปเลย เดี๋ยวนะ damage หลักเขา แรงขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าเราโดนเสาเหรอ เราโดนเสาธาตุไฟเหรอดูดวิญญาณหมดเลยอ๋อเขาก็ damage หลายตัวโอเคโอเคอ่ะ <laughs> ให้เขาเอาโอเคนะครับนะ ลองใหม่ลองใหม่เจอ9ดาว max เยอะๆอย่างนี้ก็ปวดหัวเหมือนกันครับ มีกระปะเหมือนกันลองดูซิกระปะใช้เกียร์คล้ายๆกันด้วยนะครับแต่ว่ามีหลบ skill นิดนึง ลองดูซิ ปล่อยสู้บอทไม่ไหวจริงฮะปึ๊บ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 โสมงัดไป ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเคก็พยายามใช้ ranger ที่แบบวิ่งเร็วๆอ่ะมาสวนครับแต่ว่ามันก็ เบียดตำแหน่งยากเหมือนกัน <laughs> ตำแหน่ง ranger เราเนี่ยคือแบบมันเบียดกันไม่ค่อยไหวแล้วนะครับเนาะมันแบบมันมีแต่ตัวที่แบบมันก็ใช้ได้ดีหมดอ่ะ เอาตัวนู้นออกเอาตัวนู้นเข้าอะไรบางทีก็แบบต้องปรับทีมนานหน่อยนะครับแต่กระปะผมเลือกที่จะใช้ตั้งแต่ร่าง hyper 160เอ้ย140นะครับคือแบบ มันใช้ได้ มันใช้ได้ตั้งแต่ร่างต้นนะครับโดยที่เราแบบใส่เกียร์บ้านๆนะครับใช้ได้เลย นี่คลิป้อมแตกเห็นไหมประมาณนี้เราสามารถเล่นได้เลยฮะกับปะเราไม่ต้องแบบ ต้องปั้นให้ max ก่อนต้องอะไรก่อนอะไรเงี้ยไม่เรายิ่งแบบแผนที่มันสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับระยะของ PVP มันสั้นแบบเนี้ยเราแบบเต็มที่ได้เลยเนาะ แค่แบบร่างที่ผมใช้อยู่เนี่ยเลเวลแบบยังไม่ max เงี้ยยังไม่ได้บวกสักหนึ่งเลยนะครับแต่มันก็ splash คิใส่ไหวพริบว่องไวหลายๆตัวได้นะครับที่เขาอาจจะใส่พลังชีวิตแค่1จุดหรือแบบไม่ได้ใส่เลยอะไรเงี้ยนะครับกับปะมันคลิแตกได้หมดสำหรับพวกว่องไวไหวพริบนั่นเองก็เลยแบบเฮ้ยตั้งแต่ร่าง8ดาว hyper นะครับที่เป็นเลเวลแรกๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วแบบง่ายๆเลย โอ้โห ดูดิ meta วิ่งเร็วอะ meta วิ่งยัดบ้านทั้งนั้นเลยอะโอ้โห <laughs> มีแต่ meta วิ่งยัดบ้านทั้งนั้นเลยแล้วไก่ทองกลับมาแล้วฮะไก่ทองกลับมาคู่กับปะเรียบร้อย นะครับกับปะมี buff ตีพื้นที่ด้วยช่วยให้ไก่ทองตีได้ดีขึ้นด้วย โอ้โห ทำไมทีมแถวนี้มันโหดจังเลย โอ้โหโอ้โห ทีมนี้พอไหวไหม พอไหวไหมโอ้แต่กินโทกิเขา9ดาว max เลยอะ เจอ9ดาว max นี่คือบอทมันปล่อยแบบ ปล่อยกระจุยกระจายอะ <laughs> เราสู้ไม่ไหว อ่ะอีกสักทีมหนึ่งแล้วกัน ทีมนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะมี9ดาว max 4ตัว โห แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ไป เดี๋ยวผมอาจจะแบบปรับทีมใหม่เดี๋ยวเอายามาโตะกลับมานะครับนะอาจจะนะ โอ้โหดูดิ กับปะฝั่งตรงข้ามทำไมมันแบบ มันโหดขนาดเนี้ย โอ้เมื่อกี้กับปะโยนแตงกวามานี่คือแบบฝั่งเราตายไปหลายตัวเลยอะ แล้ว buff อมตะนี่คือก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะประเด็น buff อมตะนี่คือแบบทะลุหมด ปึ๊บอ่ะกับปะคลิหน่อยกับปะเรายังอยู่ไหม กับปะเรายังยืนอยู่ฮะอยู่2ตัว3ตัวคลิแตกหมดเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือกับปะเลเวลแบบธรรมดาบ้านๆนะครับนะแต่ว่าสามารถคลิฝั่งศัตรูตายได้เนี่ยผมก็ถึงเลือกที่จะเอามาเล่นครับ นี่เลย เห็นไหมชิว จากปกติที่เราอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้ในการเล่น PVP ตอนนี้คือแบบเราชิว เราตีแล้วคือแบบได้เลยเราเน้นแค่แบบ ไปยัดบ้านเขาให้ได้ก็พอนะครับคือแบบวิ่งไปกินระยะเอาไว้ ถ้าวิ่งไปกินระยะได้เราก็คือชนะประมาณนี้ โหมีลูโดกับเอนจินทั้งคู่เลยเหรอ ขอข้ามก่อน <laughs> มันเก่งทั้งคู่ไงเวลาใช้ด้วยกัน อีกสักทีมหนึ่งอีกสักทีมหนึ่ง คนไทยข้ามก่อน เฮ้ยเดนจิเขาไม่มีพรใช่ไหม ไม่มีพรแล้วก็ไม่ใช่9ดาวด้วย ไหวปะเนี่ย อมตะหลายตัวเหมือนกันแฮะ โหโสมร่างโคลนอะเอาปะ เอาลองดูโสมร่างโคลนก็เอาเรื่องอยู่นะ แพ้ไม่เป็นไรฮะช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นสัปดาห์ เรายังไหวอยู่ ปิ้ว เอาละ โอ้โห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  damage อะไรเนี่ย เราเหมือนว่าเราโดน damage แบบ2ต่ออ่ะเราโดนทั้งเสาไฟด้วยนะครับเนาะแล้วก็โดนอย่างอื่นด้วยผสมผสมกันนี่คือแบบเจ็บหนัก แล้วยิ่งศัตรู status สูงกว่าเราเนี่ยเราเล่นยากขึ้นฮะ เดี๋ยวผมต้องปรับทีมไปเป็นทีมวิ่งยัดบ้านแล้วคิดว่าผมต้องปรับทีมแล้วฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมเล่นไม่ไหว เดี๋ยวอาจจะต้องปรับแบบเปลี่ยนจากกินโทกิอย่างเงี้ยเป็นยมอะไรเงี้ยเพื่อให้วิ่งมาขวางแบบเต็มสูบไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเน้นวิ่งกินระยะต้นเกมก่อนเพราะว่าถ้าต้นเกมเรากินระยะได้ดีเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้กับปะหรือใช้ตัวละครอื่นของเราเนี่ยเสียบได้นะครับเสียบได้ง่ายๆเลยเนาะ โอ้อันนี้คือแบบโอ้โห โอ้โหโสมก็ดาแม็กเขา <laughs> อ่ะยอมแพ้ยอมแพ้ไปยอมแพ้ไป หรือคนเบื่อกัน หรือคนเขาไม่ค่อยเล่นหมุนเวียนธาตุไฟกันก็เลยปล่อยให้คะแนนตกมา <laughs> ลีกที่ผมอยู่นี่คือเจอแต่คนโหดๆทั้งนั้น อ่ะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะ สำหรับกบพรสวรรค์นะครับก็ใครหลอมได้ โบนัสบ้างนะครับนะตัวแรกก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแค่มาหลอมกบให้ดูว่าเฮ้ยได้1ตัวถ้วน <laughs> ไม่ได้โบนัสแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวรอแบบอีกกี่เดือนอีก4เดือนข้างหน้านะครับนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะได้แบบเบิ้ลอีกสักตัวไหมอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย